จังหวัดลำปางต่อนะครับ จังหวัดลำปางนายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็เป็นประธานในการเปิดโครงการจังหวัดลำปางเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรียนห้วยแก้ววิทยาอำเภอเถิน มีหน่วยงานจากส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดลำปางและหน่วยงานในเขตพื้นที่ท้องที่อำเภอเถิน ร่วมกันนำงานบริการด้านต่างๆ มาออกบูธเปิดให้บริการถึงที่ อาทิเช่นการจัดนิทรรศการให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิต การให้คำแนะนำปรึกษาทางด้านกฎหมาย การให้คำแนะนำด้านสุขภาพอนามัย การฝึกวิชาชีพ การให้บริการฉีดวัคซีนสุนัขและแมว รวมไปถึงการออกร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูกธงฟ้า การบริการตรวจวัดสายตาแก่ผู้สูงวัยเป็นต้นครับ
นอกจากนี้ได้จัดให้มีหน่วยทีมแพทย์อาสาเคลื่อนที่พอสวมาทำการตรวจรักษาและดูแลรักษาสุขภาพที่จำเป็นให้กับประชาชน มีบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป วัดความดันโลหิต บริการทันตกรรม บริการแพทย์แผนไทย ให้ความรู้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยค่ะ